งดงามเหลือเกินนะครับวันนี้ การอัญเชิญนะครับหลวงพ่อทอง ครับขึ้นสู่ วิหารนะครับขึ้นสู่บุษบกครับ ความกรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านครับท่านพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์เก้าศูนย์แปด ธนาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้หลักผู้ใหญ่เราทุกท่านครับ
สาธุการครับเปล่งสาธุการพร้อมกันครับ สาธุ สา ธุ สา ธุ สา ธุ
วันนี้ขอบพระคุณท่านไพโรจน์โชติเสถียร
สา
ปลัดกระทรวงแรงงาน ท่านบรรจบจันทรัตน์รองอธิบดีกรมการปกครอง
ธุ สา ธุ สาธุ
ท่านฉันทานนท์ วรรณเขจรเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ท่านฉัตรชัยจันทรายศรีกรรมการการเลือกตั้งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกา ท่านพลตรีวิทูลบัวสวัสดิ์ท่านพลตรีพงษ์ธีระยุทธประเวศท่านพลตำรวจตรีวรณัฐสุขเจริญ ท่านบรรจบจันทรรองอธิบดีกรมการปกครองและก็ทางสำนักศิลปากรรวมทั้ง ญาติธรรมนะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ
สา ธุ สาธุ สา ธุ
คุณย่าคุณยายเราอย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับอย่าเพิ่งขึ้นไปก็ไปเฉพาะในส่วนของ ทางฝ่ายพิธีการก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปกราบไหว้บูชา หลวงพ่อทองเราในช่วงต่อไป พวกเราอยู่กับที่เลยนะครับอยู่กับที่ก่อน
สาธุ สาธุ